สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ วันนี้เรามาลงตลาดนัดสะพานสี่นะครับ วันนี้โทรติดครับ ฟลุกมากโทรติดตลาดนี้ครับ ตลาดนี้เป็นตลาดที่คนเยอะมากครับ คนเยอะจริง ๆ ครับ แต่ว่าโทรติดยากมาก ใครมีรถประจำอยู่แถวนี้ก็จะดีเลย แต่ว่ามันจะไม่มีที่เก็บที่อะไร นี่ค่ะถ้าเกิดว่าออกตลาดนัดเนี่ย ถ้าได้ตลาดเนี่ยดีดีคนเยอะ แล้วก็เลยวันนี้โทรติดโชคดีมากเลยครับ แต่ว่า เขาไม่ให้กางแบบว่าเป็นเต็นท์ไอ้ที่ว่าที่ตูนมีอ่ะตูนก็เลยต้องไปถอยร่มมา ถอยร่มมา ก็ไปอาศัยร่มคนอื่นเขาด้วยครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคนของเราก็ครึ่งหนึ่งนิดนึง อะไรเงี้ยครับผม แต่เป็นติดกันมากครับ ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้จะรู้ว่าตลาดสะพานสี่คนเยอะมาก ของกินเยอะมาก นี่ฮะน้องแพรว ทางร้านวุ้นลมของเรามินิมาก นี่แหละครับ ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยระหว่างรอล็อกประจำแต่ว่าถ้าเกิดมีล็อกประจำแล้วเหมือนเดิมที่ตูนบอกตูนจะหาตลาดนัดลงสัก2 วัน ตรงนี้ก็ไม่เหลือครับ เละครับลมมันต้องรีบจับเลยครับ ล่าสุดน้องแพรวหิวกระเพาะปลาแล้วทุกคนเขายังตั้งร้านไม่เสร็จแล้วหิวแล้ว เขาบอกทุกคนว่าเตงหิวกระเพาะปลาข้างๆ <laughs> ใช่ไหมครับ ย่างครับทุกคน สเตย์ไม้เบลเลอร์เลยครับ นี่จะคนแบบว่าขายได้กำไรไหมเนี่ย ไม้เบลเลอร์เบล่าเลย ได้อยู่ครับได้นิดเดียว <laughs> ได้กินอิ่มๆครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่ผสมกันไปทุกคน ตามอารมณ์คนเสียบ เพราะนั่นก็คือตูนเองเพราะตูนเป็นคนเสียบ <laughs> น้องแพรวย่างไปครับย่างไป ของเยอะมาก ล่าสุดฝนตกครับ แต่ว่าตกไม่แรงก็ค่อยยังชั่วเลยเนาะ น้องแพรวกินก่อนเลยครับ หิว สาย ตูนเล็งซูชิไปอยู่ นี่แหละครับ หน้าฝนเนาะพายุเข้า อะไรไหมครับ ปลาครับไม่ต้องกินไก่ครับอยู่ข้างๆบรรยากาศฝนตก ปล่อยๆเดี๋ยวก็หยุดแล้วครับ ให้มันหยุด <laughs> อื้อหือ <laughs>
หมูเจ๊ไหมคะ
ผักน้ำพริกทุกคนน่ากินมาก นี่ลูกชิ้นแซลมอนครับคือแบบตลาดไม่ดองกินหิวหิวเลยหิว ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นชิ้นละ10 บาท 10 บาทก็ เสี่ยวได้ ว้าวดูชิ้นละ10 บาทนะทุกคนดูดูดูน่ากินมากมากเลย มาครับน้องแพลว อร่อยไหมปลาปลา อือหือ นุ่มมาก อืม นุ่มมากเลยครับชิม อืม อร่อยมาก10 บาท ฝนตกปอแปะ ที่เราเอาน้ำตาให้นักร้องเสียงทองหน่อย ไป นักร้องเสียงทอง <laughs> แถวจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร <laughs> น้องแพรวไปทำอะไรครับ หืม มาละฝนตกก็ร้องเพลงอีกแล้ว ฮะ วิญญาณนักร้องเข้าสิงแล้วฝนตก นี่ฮะทุกคนอันนี้ทอดมันย่างครับ อือหือ น่ากินมากครับหอมมากหอมทั่วตลาด
<laughs>
<laughs> หอมทั่วตลาดเลยครับ
นะ 5 บาทเองค่ะ
ดูดิ ไม้ละ5 บาทเองทุกคนตลาดสะพานสี่ครับ
อืม
นี่ โหน่ากินมากไม้5 บาททุกคนดูดิ
ขายดีมากไม่ทันเลยตอนเย็น
เพราะ ว่าป้าแบบชิลมากครับกว่าจะตั้งร้านครับ
<laughs> <laughs>
ทำเองไหมป้า
จ้าทำเองค่ะ
นี่ค่ะน่ากินมากทุกคน ดูนั่งจ้างหมูสะเต๊ะไปก็หอมทอดมันไปครับ
<laughs>
4 ไม้นะป้า
ค่ะสักครู่นะ
เชื่อไหมทุกคนว่ามาขายของตลาดเนี้ยหมดไปกับของกินครับ
<laughs>
มีแต่ของน่ากินเลย
ป้ายังไม่ขายเลยป้ากินแล้ว
น่ากินมากทุกคน
มากเลย มันจะฟูๆเนาะ
มันจะฟูๆก็คือสุกใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยนี่จะเอาออกมา
น่ากินค่ะให้คนอยากกินเนาะ
<laughs>
ย่างไม่ทัน
ไอ้คนอยากกิน
ลูกค้า VIP ครับผมลูกปลา <laughs> ฝนตกชุ่มฉ่ำครับแต่ดีว่ายังไม่แรงเหมือนเมื่อวานเนาะแต่ว่าลมมาอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังมาเดินกันอยู่ครับ
หมูเต๊ะไหมคะ รอเลยจ้า
ย่างมันไปครับ ฝนก็ยังตกครับแต่ดีหน่อยว่ามันไม่ตกแรง ไม่ตกแรงมากถ้าเกิดตกแรงมากก็นู่นแหละครับร่มปลิว น้องแพรวขายดีไหมครับ
วันนี้ดีค่ะ แบบไม่ได้นั่งเลยอ่ะ
ไม่ได้นั่งอยู่ไม่ได้นั่งเลยครับยืนอยู่ครับตูนนั่งอยู่
พี่ตูนหน้าที่ย่างไง
<laughs> ตูนหน้าที่ย่างกระเสียบ น้องแพรวหน้าที่จัด ยายเขาก็ยังไม่ได้นั่งเลยนั่นน่ะทอดมันย่างน่ะ
หมูเต๊ะไหมคะ
ร้อนๆเลยมันย่างไว้เต็มตู้แล้วครับ น้องแพรวทำอะไร
สวัสดีค่ะ พี่ตูนไอ้ซ้อนกล้วย
<laughs>
หมดไปอีกหนึ่งวันครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ